สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกทุกท่าน ช่วงที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงคลิปมานานเกือบหนึ่งปี ในช่วงที่ผมเงียบหายไปนั้น ผมก็ยังคงทำภารกิจสำคัญเกี่ยวกับหลวงปู่สวงหลายเรื่อง ในช่วงที่ไทยและกัมพูชายิงกัน ผมก็ได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงรุ่นแรกที่ผมจัดทำขึ้นไปมอบให้ทหารหน่วยรบพิเศษ รสามสิบเอ็ด รอ ลพบุรี ที่กำลังสู้รบกันอยู่ที่ปราสาทตาควาย ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะทยอยนำเอาเรื่องราวรายละเอียดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมในโอกาสต่อไป เมื่อวันก่อนคือวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ผมได้กลับมาลงคลิปอีกครั้ง เป็นคลิปเรื่องพิธีกรรมการเข้าประทับทรงบังบดที่จัดขึ้นที่บ้านผมในตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เดือนกันยายน สองห้าหกแปด การชมคลิปลักษณะแบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้เรื่องราวพื้นฐานมาก่อน ก็อาจจะทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วไม่รู้เรื่อง และอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาในคลิป ผมจึงทำคลิปนี้เป็นคลิปข้อมูลความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมแบบนี้ เรื่องพิธีกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากหลวงปู่สวงท่านได้เข้าฝันให้ผมและคณะจัดทำขึ้นเป็นการด่วน เพื่อช่วยลูกสาวในอดีตชาติของท่าน เหตุใดเรื่องนี้จึงเร่งด่วน เมื่อท่านได้ชมคลิปหลายๆตอน ท่านผู้ชมก็จะรู้และเข้าใจด้วยตัวท่านเอง พิธีในครั้งนี้เป็นพิธีกรรมพื้นบ้านของชาวเขมรและชาวสวยในเขตอีสานใต้ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษ พิธีกรรมแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่เรียกเป็นภาษาเขมรสุรินทร์ว่าโจลมะมด แปลเป็นภาษาไทยว่า พิธีกรรมเข้าส่งบังบดหรือเข้าส่งแม่มด เมื่อกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมและพี่หนูก็เคยอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่สวงเข้าประทับทรงร่างนี้มาแล้ว ที่ในวัดป่าพุทธอุทยานของหลวงพ่อเปลืองอยู่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนั้นหลวงปู่เขียนเลขหกสี่และสองสามหนึ่ง งวดต่อมาเลขท้ายสองตัว สองสามและสามสองก็ออกทั้งบนและล่าง อีกงวดเลขหกสี่ก็ออกตามมา ผู้ที่จะทำพิธีกรรมเป็นร่างทรงแบบนี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีองค์ครูอาจารย์บังบด เช่น มีองค์ครูเป็นวิญญาณปู่ฤาษี ดาบส นักพรต หรือเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่ เจ้าป่า เจ้าเขา เขาเลือกมาอยู่ด้วย กับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กัน บางคนไม่อยากเป็น แต่ก็ต้องเป็น เพราะโดนบังคับให้รับเป็นร่างทรง เช่น ทำให้เจ็บป่วยปางตาย เมื่อรับเป็นร่างทรงก็หายป่วย และช่วยเหลือผู้คนได้ เวลาอัญเชิญองค์ลงประทับร่างก็สามารถดูดวงชะตาให้ผู้คนได้ทำพิธีกรรมได้เวลาทำพิธีอัญเชิญองค์ครูเข้าประทับ ก็จะต้องมีคณะเพลงมโหรี หรือว่าคณะดนตรีพื้นบ้านขับกล่อมเช่นกันตรึมถึงจะมีองค์ครูเข้าประทับแบบเต็มองค์ แต่ละองค์ครูก็จะชอบเพลงหรือทำนองต่างกัน บางองค์ชอบจังหวะช้าๆ บางองค์ก็ชอบจังหวะเร็วแบบมันๆ คณะดนตรีจึงต้องเล่นได้ทุกแบบทุกเพลง ถ้าคณะดนตรีเล่นเพลงไม่ถูกใจองค์ครูก็ไม่พอใจ แล้วก็จะไม่เข้าประทับทรง ทำให้ร่างทรงนั่งหมุนขันครู ติ้วติ้ว จนกระจัดกระจายอยู่แบบนั้น จนเมื่อยมือ แบบนี้ก็มีเช่นกัน ด้วยเหตุนี้คณะดนตรีและร่างทรง ถ้าเป็นกลุ่มก๊วนสายเดียวกันที่เคยร่วมงานกันมา จึงจะถูกใจกัน และเข้ากันได้ดีที่สุด เมื่อคณะดนตรีเล่นเพลงถูกใจองค์ครู องค์ครูก็จะร่ายรำอย่างลื่นไหล สนุกสนานกันไป ไม่ติดขัด ตอนเริ่มทำพิธีในตอนช่วงแรก ก็จะมีองค์ครูของร่างทรง มาเป็นประธานลงประทับร่างทรงนำร่องก่อน จากนั้นก็ถึงจะมีองค์ครูท่านอื่นๆเข้าประทับทรงตามมา พิธีกรรมโจลมีมด หรือโจลมะมด เป็นพิธีกรรมที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแบบเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก เพราะเป็นช่องทางติดต่อกับสิ่งลี้ลับ เราสามารถติดต่อพูดคุยกับดวงวิญญาณต่างๆได้ เช่น ดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่า เทพารักษ์ รุกขเทวดา ไปจนถึงดวงวิญญาณของญาติ หรือดวงวิญญาณของบรรพบุรุษได้หมดเลย ส่วนการติดต่อกับเทพชั้นสูงอันนี้ผมยังไม่แน่ใจ เพราะยังไม่เคยมีประสบการณ์ เราสามารถพูดคุยสอบถามกับดวงวิญญาณที่เราต้องการ เป็นการพูดคุยสอบถามผ่านการเข้าประทับร่างทรง ถ้าร่างทรงปฏิบัติดีมีศีลธรรมก็จะมีพลังมาก ดวงวิญญาณเข้าประทับทรงได้ดี สัญญาณสื่อสารพูดคุยกันรู้เรื่องชัดเจน และไม่มีดวงวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนเข้ามาแอบอ้าง ตัวอย่างเช่น เราจะอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่สวงเข้ามาประทับทรง แต่กลับเป็นดวงวิญญาณสัมภเวสี หรือดวงวิญญาณเจ้าที่เข้ามาแอบอ้าง เป็นดวงวิญญาณหลวงปู่สวงตัวปลอม แบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ละดวงวิญญาณที่เข้ามาส่วนมากจะดื่มเหล้าหรือกินอาหารเครื่องเส้นไหว้ แล้วก็ฟ้อนรำท่าทางแปลกๆด้วยความสนุกสนาน เหมือนดังว่าดวงวิญญาณเจ้าที่ท่านได้ปลดปล่อย และแสดงความพึงพอใจ แล้วเป็นการมาอวยพรให้งานพิธีนั้นๆอีกด้วย เป็นเรื่องที่แปลกมาก ร่างทรงกว่าจะจบพิธี แม้จะกินเหล้าขาวหมดไปสองสามขวด เพราะองค์ใดเข้ามาประทับทรงก็จะกินเหล้าสองสามแก้วแทบทุกราย แต่ร่างทรงก็ไม่มีอาการเมามายแต่อย่างใด องค์ครูบางท่านมาเข้าประทับทรงแล้ว ก็เจียงเป็นภาษาเขมรเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ของเราที่ผ่านมา เป็นบทกลอนได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่ร่างทรงก็ไม่รู้เรื่องราวเหล่านั้นของเรามาก่อนเลย
ហើយណៃអើយបានពឹងផ្អែកម្រេចបំគេពីមុនមុនក៏ខ្វៃមើលទៅសម្ភាកបរមីគេក៏ចង់ច្បាស់ចង់ច្បាងសេគេផងណាអាយើងក៏ដរសក្រមនៅចាំតាមពង្រឹងគេមិនថាអាពងពឹងបរមីក្ងោកមាសមួយផងរាតែគេក៏ចង់ដាំងតែគេយើងក៏ចង់ដាំងតែយើងណាសាបានថាត្រូវតែបែកបាក់ព្រែកផ្លូវវើហាអឺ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 អេ
บางองค์ก็ร้องเพลงท้องถิ่นขององค์ที่ท่านมาเข้าประทับทรง เช่น องค์ครูโคราช ก็จะร้องเพลงโคราชคล่องต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดเลย ทั้งๆที่ร่างทรง
ครานี้
เป็นคนเขมร
ขอขมาลาครานี้ขอขมาแต่ผู้ใหญ่ขอขมาถึงฉัน
สุรินทร์ กลับร้องเพลงกลอน โคราช ได้แบบ เหลือเชื่อ
ฉันเจ้าเขาเทียงนั้นใหญ่ขอขมาแล้วใจไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ขอขมาอาชัยยา อาชัยยาชาจิตาชัยยาชัยยาชัยยา
พิธีกรรมโจลมะมดจะนิยมทำเพื่อรักษาคนป่วยเป็นส่วนมาก เช่น คนป่วยเรื้อรังที่หมอรักษาไม่หาย หรือมีอาการเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุ เช่น อาการเจ็บป่วยไม่สบาย แต่พอไปหาหมอ หมอกลับ ตรวจหาโรคไม่พบ บางคนอยู่บ้านป่วย แต่พอไปหาหมอหายป่วย กลับบ้านป่วยอีก ลักษณะแบบนี้ พอมีการทำพิธีกรรมแบบนี้แล้ว กลับรู้สาเหตุ เช่น ไปลบหลู่เจ้าที่ จะเป็นการตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม หรือ ผิดพี่ผิดน้อง ดวงวิญญาณ พ่อแม่ บรรพบุรุษโกรธ เลยทำให้เจ็บป่วย ก็ไปทำพิธีขอขมาเจ้าที่ อาการป่วยนั้นก็หายไปแบบเหลือเชื่อเป็นต้น บางคน มีอาการเจ็บป่วยเพราะว่า ขวัญดวงจิตไม่อยู่กับร่างไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะโดนวิญญาณเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งเร้นลับรวมทั้งปีศาจจับเอาขวัญดวงจิตไป ทำให้ คนผู้นั้นล้มเจ็บป่วย แต่เมื่อได้ทำพิธี แล้วเรียกขวัญอัญเชิญดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขามาสอบถาม เมื่อรู้สาเหตุ ต้นเรื่องแล้ว ก็ทำการเจรจาขอขมา และบนบาน รับปากว่า จะไปทำพิธีเซ่นไหว้ณสถานที่แห่งนั้น หรือถ้าคนป่วยหายป่วยดีขึ้นแล้ว ก็จะพาคนป่วย ไปทำตามที่ได้เจรจาตกลงกับเจ้าที่หรือดวงวิญญาณเหล่านั้นเอาไว้ บางครั้ง พอทำพิธีนี้ผ่านไปไม่นาน อาการคนป่วยก็ดีขึ้น มาแบบเหลือเชื่อ เพราะเจ้าที่หรือดวงวิญญาณเหล่านั้นเขาพึงพอใจ ได้มากินของเซ่นไหว้และได้รับการขอขมากรรม เจ้าที่ท่านก็ได้ยกโทษ ให้อภัยหรืออโหสิกรรมให้ ครับนี่คือสาเหตุที่มาของการทำพิธี อัญเชิญดวงวิญญาณ และสิ่งลี้ลับแบบนี้มาเข้าประทับทรง อย่างเช่นการจัดพิธีเข้าประทับทรงบังบดครั้งนี้ ก็เพื่อรักษาคนป่วยชื่อเจ้านาง หรือว่าพระนางผมหอมที่ผมเคยลงคลิปในคลิปก่อนๆเมื่อสองปีที่แล้ว มีคลิปชื่อว่า หลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอม เจ้านางที่ป่วยอยู่นี้ ในอดีตชาติเคยเป็นลูกของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านได้เขียนปริศนา เอาไว้ที่บ้านที่อยู่ปักธงชัย เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว คือประมาณช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบหก ปี คือในช่วงพ.ศ. สองห้าหกห้า เจ้านางลูกสาวในอดีตชาติของหลวงปู่สวง ก็ได้ล้มป่วย หลวงปู่สวงท่านได้มาเข้าฝัน บอกให้ผมและคณะ ช่วยลูกสาวท่านด้วย นั่นคือที่มาเรื่องราวในคลิปหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอมเมื่อสองปีก่อน ท่านผู้ชมท่านใดได้มาชมคลิปนี้แล้ว ก็จะทำให้ท่านเข้าใจเรื่องราวในคลิปก่อน และชมคลิปการเข้าประทับทรงอีกหลายตอนต่อไป แบบเข้าใจเนื้อเรื่อง และลุ้นเรื่องราวต่อไปด้วยใจระทึก คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกท่าน